ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาจาก กลับมาจากที่เราไปล่องเรือแล้วนะคะ จะบอกว่า ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ สองข้างทางนะคะ เต็มไปด้วยป่าโกงกางต้นแสมนะคะ ตอนนี้เรากลับมา เรากำลังจะเลี้ยวเข้าจุดที่เราลงเรือเมื่อสักครู่นี้แล้วค่ะ ก็คือตรงวนอุทยานปราณบุรีนะคะ จะบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่นะทำงานอยู่ในออฟฟิศทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันตลอดเวลานะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่เราจะได้มา relax มาพักผ่อนนะคะ แล้วก็ได้รับ พลังมาเติมพลังมาชาร์จพลังจากธรรมชาตินะคะกลิ่นอายของธรรมชาตินะคะ ต้นไม้สีเขียวแล้วก็ ทะเลนะคะ หรือว่าแม่น้ำทำให้เราสดชื่นขึ้นนะคะ จริงๆเลยก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ให้มาเที่ยวที่ อำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีด้วยนะคะ แล้วก็มาล่องเรือกันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีทริปดีๆ มีกิจกรรมดีๆ เดี๋ยวเราจะ อ่าเดี๋ยวเราจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย